สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่ขายนะ
มาทางไหนแบบนี้ก็ได้แต่ห้ามไปทางนี้เลยไปอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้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 
ก็สกุชชี่ที่ขายนะคะเราก็เคยรีวิวไปแล้วยังมั้ง ก็จำไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมานานมากเนื่องจากโทรศัพท์เสียนะคะ
อะไรอะพี่ไม่เข้าใจเอออยู่ตรงเนี้ยแหละ เออแล้วก็เล่นต่อไปเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูสกุชชี่ที่ขาย
ตรงไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วจากนั้นขึ้นอย่างนี้ได้
ที่เหลือหรือว่าขายอยู่นะคะ ก็
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูกัน อันแรกนะคะจะเป็นมาการอง
ได้ ค่ะ
ไปได้ไกลเลยเนี่ยใช่
ขายเป็นแยกชิ้นแล้วนะ
ใช่ไหมเฟิร์น เฮ้ย
เดี๋ยวเพื่อนจะขายให้ ก็อันเนี้ยมันมาปนอยู่ด้วยเพราะขี้เกียจใส่ตอนนั้นเหลือส
ก็ตรงได้แค่ตรงนี้แหละ
ไปต่อได้เลย
องชิ้นนะคะชิ้นละ
ก็ด้านนี้ไง
เดี๋ยวจะลดให้ราคาเลยนะ เพราะว่ามันเหลือสองชิ้น
นี้ก็ชนะดิ
นะคะ
ก็มันชนะได้เลย
มันเหลือสองชิ้นนะ
มั่ว
จะลดราคาให้เหลือ 30 บาทนะคะ ตอนแรก 40
ไปค่ะ
เหลือ 30
กูบอกห้ามเลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหมแล้วใบเฟิร์นก็ตรงมาแต่ก็เลี้ยวมาทางนี้
อุ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คอลเลกชัน อันนี้จะเป็นสกุชชี
ไม่มาตรงนี้มันเลี้ยว่ได้แล้วตรงนี้มันห้ามเลี้ยวเลยเข้าใจไหมคือตรงเนี้ยเหมือนกับไม่มีอะไรเลย
แพนด้าบันเหลือ 3ชิ้นนะคะชิ้นละ 20 บาท โอเค
ไม่มีอะไรผ่านมา
อันนี้เหลือเยอะเลย
แล้วจากนั้นก็ตรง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 ก็เลี้ยวได้
เป็นวัฟเฟิลนะ
ใช่
ก็จะเหลือประมาณ 1 2 3 4 ชิ้นนะคะ
ตาใครอ่ะ ก็จบแล้วอ่ะ
คน ก็คนแรกไงเหมือนเดิม
ชิ้นละ จะลดราคานะ ตอนแรก25 ตอนนี้เหลือ20 นะคะ
จะเล่นอีกเหรอ
ใคร
อันนี้จะเป็นบัชบันก็เหลืออยู่ 3 ชิ้น
ก็ต้องเล่นไปที่สองอ่ะ
ชิ้นละ20 เหมือนกัน
อันนี้ใครอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ขายดีมาก
ใคร
เหลือ2 ชิ้น 20 บาทนะคะนี่ของขาย
เองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ย เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ
แล้วใครอยู่ไกลสุดล่ะ
นี่ ก็เรามีคอลเลกชันของเราอยู่อันนึงอ่ะแป๊บนึงนะ
ใบเฟิร์น จากสองเรานี้
คอลเลกชันนะคะ
นี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
มั่วพี่เฟิร์นนะอย่าแหกปากตัวเองอยู่ตรงนี้ค่ะเอ้าก็มันเคยบอกว่าห้ามเลี้ยวซ้ายนี่
อ๋อเจอละเราเก็บไว้เป็นของเราสองอันนะ มันมีตำหนิไงก็เลยเก็บไว้นี่คือถุงคอลเลกชัน
ไม่
อันนี้พวกเก็บไว้พวกที่ slow
พี่เฟิร์นไม่เข้าใจหนูพูดเหรอมาตรงเนี้ยแล้วมาเลี้ยวตรงนี้ไปต่อ
นะ เนี่ยสองอันเนี้ย
ได้แต่ว่าต้อง
เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้ก่อนกันอันนี้ slow นะคะ
แบบโยนลูกเต๋าก่อนแล้วค่อยไปต่อได้
เดี๋ยวบีบให้ดูเนี่ยมีสองอันนะ
ไม่ใช่มาไปปึ๊บปึ๊บทีเดียวอะ อะไรอยู่ดีๆมาไปตึ๊ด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 ถึง
slow ไม่ได้เข้าตู้เย็นนะเดี๋ยวมาดูอันนี้กัน มันมีตำหนินะเนี่ย
เห็นไหมพี่ถูกแล้ว
slow แฮมเบอร์เกอร์รุ่นนี้จะไม่มีอันไหน น่าจะ
ก็ยังไม่ชนะดิ
ไม่ค่อยมีอันไหนที่ slow เลย
ต้องทอยก่อนทอยดิ
ตำหนิเยอะมากนะคะ
ตาหนู เฟิร์นเคยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เลยไม่ขายนะ นี่จะเป็นคอลเลกชัน นะคะจัดใส่ถุงมาเลย
เรียก
ก็นี่นะคะคือของขายทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้บาย